อันนี้แข่งเดาะบอลโรงเรียนอะไรลูกนาย โรงเรียนอะไรลูก บ้านเดิ่นหัวบึงนายชื่อไอ
ชื่ออัดครับ
ชื่ออัด ไหนดูหน้าด้วยคนหล่อ นี่ไอ้นายชื่อไอลูก ฮะ ชื่อเดียว เดาะครูดูนะ บ้านเดิ่นหัวบึง ใครเดาะโยนสักที เออเท่เว้ยเฮ้ย บ้านเด่นหัวบึงนี่ นี่กระตากระตากระตานี่โรงเรียนบ้านเด่นหัวบึงอยู่แถวไหนติดเมืองคงนี่ อยู่บ้านเด่นหรือหัวบึง
บ้านเดินครับ
อยู่บ้านไหนลูกป.5สวัสดีลูกไอ้นายวันนี้ชื่อไอ้
ตูนครับ
ชื่อตูนไอ้นายลูก
สี่ครับ
วันนี้มาจากโรงเรียนยาคาวทอ เดาะให้ครูโชว์ให้ครูดู <laughs> นี่ อ้าวนายโยนเดาะครูดู นี่ ใครโยนสักทีลูก โยนสักที
ไม่รู้กันครับ
อ๋อ
3 นาทีครับ
แข่ง3 นาทีอ๋อ
3 5
ฮะอะไร
นาทีใครเดาะมากกว่ากัน
เนี่ยเราโยนสักที โยนสักทีก็ได้ โอเคมั่นใจไหม
มั่นใจ
นี่ เอาสีแดงไอ้นายแข่งไหมลูก ไม่ได้แข่ง <laughs> ดีครับ งาน Open House ครับที่โรงเรียนบ้านหนองมา บ้านหนองมาอำเภอมะค่า ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองครับวันที่17 มีนาคมครับ